สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่อง Power of colors จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ พอใส่ใบพลูเราจะศึกษาเรื่องพืชอะไรดีไปส่งครู
เราคิดว่า ศึกษาเรื่องสีของพืชดีไหม
ฉันคิดว่าดีนะ งั้นเราลองไปดูรอบๆโรงเรียนไหมเผื่อจะมี พืชชนิดอื่นบ้างโอเคไปสำรวจ เดี๋ยวเราจะไปหลังโรงเรียนกันดีกว่า ไปถามป้าขายน้ำว่ามีพืชอะไรบ้างที่ทำเป็นสีได้ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาถามคำถามป้าเอว่ามีพืชชนิดใดบ้างที่ ทำสีได้
อ๋อ ก็มีใบเตยนะคะ ใบเตย เผือกก็เป็นสีม่วงได้ สีเหลืองได้ มันลูกมันเนาะ เผือก ก็เป็นสีม่วงได้ แต่วันนี้เราจะมาดูว่า ดอกอัญชัน มีดอกอัญชันนะคะที่จะเป็นสีม่วง สามารถทำอาหารได้ สามารถทำเครื่องดื่มได้ เรามาดูกันค่ะ เด็กๆอยากทำไหมคะ อยากทำไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าจะให้หนูทำนะคะใส่น้ำนิดนึงดอกอัญชันใช่ไหมคะ ดอกมันเป็นสีอะไรคะ ป้าให้คนละดอก แล้วก็บี้สิ บี้สิมันเป็นสีอะไรคะ มีสีไหมคะ นี่นิดหน่อยใช่ไหมคะงั้นเอาใส่นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำนิดนึง ใส่สิ ใส่นี่ แล้วก็ขยำ ใครจะขยำ เอาค่ะ ขยำแรงๆ เริ่มเปลี่ยนสียังคะ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วค่ะ อะไร
ป้าเอ๋พรุ่งนี้หนูจะทำบัวลอยและหนูอยากได้สีที่น่าทานต้องทำยังไงบ้างหรอคะ
อ๋อแต่เป็นสีธรรมชาติใช่ไหมคะเป็นสีธรรมชาติเราก็ได้อัญชัน แล้วใช่ไหมคะหนึ่งอย่างแล้วเราก็สามารถใช้แครอทแครอทสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
สีส้มและเราก็สามารถใช้มันม่วง
ส้ม
มันม่วงสีอะไรคะ
สีม่วงกับสีเหลือง
สีขาวๆม่วง
อาและเราก็ยังสามารถใช้ ฟักทองฟักทองสีอะไรคะ
สีเหลือง
อาเราเอาทั้งหมดเนี่ย ไปนึ่งหรือไปต้มให้สุก แล้วก็มายีผสมกับแป้ง ก็ได้ค่ะแล้วก็จะทำให้เนื้อบัวลอยเนี่ยนุ่มด้วย ได้ไหมคะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
วัน
ะ
ะ
นี้เรา เด็ดดอกอัญชันมาจากที่บ้านนะ
วันนี้เราเอาแครอทมา
วันนี้แม่ เราเตรียมฟักทองมา
ขั้นตอนที่เราจะนำส่วนผสมของพืชแต่ละชนิดที่จะไปทำบัวลอยนะคะ ก็ที่เราเตรียมมาก็จะมีเนื้อฟักทองนะคะนึ่งแล้วก็แครอทแล้วก็น้ำอัญชัน เดี๋ยวเราจะเริ่มทำที่เนื้อของฟักทองก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆอันนี้ได้มา อันนี้เราไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใช้เนื้อของฟักทองที่นึ่งเนี่ยนะคะไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ ของใช้ช้อนปาดที่เนื้อแล้วก็เปลือกเก็บไว้ เก็บไว้ใช้ ให้นักเรียนทดลองทำนะคะถึงจำได้การเราทำนะคะเราค่อยทำแต่น้ำใส่ก่อนแล้วก็ แล้วเวลาลงค่อยๆเพราะแป้งจะกระเด็นลองนักเรียนลอง ต่อไปก็จะเป็นนะคะ จะเป็นแป้ง ในชุดที่2ซึ่งเราจะใช้เนื้อของแครอทนะคะที่เราได้นึ่งไว้เรียบร้อยแล้วแล้วจะเอามาผสมกับแป้งนะคะในกระมังที่2 แล้วเดี๋ยวเอาผสมพร้อมกัน ค่ะต่อไปก็จะเป็นน้ำจากดอกอัญชันนะคะ อันนี้คั้นมาจากดอกอัญชัน ซึ่งเราจะได้สีประมาณนี้ออกน้ำเงินคลามๆนิดนึงนะคะ อันเนี้ย ส่วนผสมอันเนี้ยก็คือมันไม่ได้เป็นเนื้อเหมือนกับเนื้อฟักทองแล้วก็เนื้อแครอทซึ่งมันจะเป็นน้ำทีนี้เวลาเราใส่เราก็จะต้องค่อยๆใส่เพื่อดูว่าแป้งเนี่ยเขาจะไม่เหลวจนเกินไปหรือว่าจับตัวเป็นก้อนมากเกินไปนะคะเดี๋ยวคอยดูนะลูก ค่อยๆใส่ค่อยๆคนค่ะ ช้อน ก็จะขอช้อนหนึ่ง เพราะอันนี้มันจะไม่ได้เป็นเนื้อแป้งมันจะเป็นน้ำ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการต้มแป้งให้สุกนะคะวิธีที่นักเรียนจะดูว่าแป้งสุกไม่สุกนะคะเดี๋ยวพอเวลาน้ำมันเดือดใช่ไหมเราแป้งใส่ปุ๊บแป้งเขาจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำเข้าใจไหมคะแพท เดี๋ยวเวลาแป้งเขาสุกได้ที่อ่ะแป้งเขาจะลอยขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าลูกไหนสุกแล้วนะคะ ได้เลยลูก ตักได้เลยตักได้เลยเอาตักคนเดียวคนนี้จับคนนี้จับโอเค อย่าให้แป้งไปโดนน้ำร้อนลูกเพราะเดี๋ยวแป้งก็มาโดนแป้งเราก็จะติดทัพพี อย่าให้แป้งโดนน้ำร้อนค่ะแต่อย่าให้ทัพพีโดน ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะใส่กะทิลงในกระทะนะคะแล้วก็ แล้วเดี๋ยวเรารอให้กะทินะคะเดือดแล้วก็มาใส่น้ำตาล ลงไปเคี่ยว แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ชิมทีนี้เราก็ใส่ บัวลอยที่เราต้มสุกไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะลูกระวังกระสอบ
น้ำตาลปี๊บมองไม่เห็น
นี่จะเริ่มใส่น้ำตาลลงไป
โอ้น้ำตาลเลยอ่ะ
ระวัง มันกระเด็น
กินหอม ไม่กินอะไรนะไม่อะไรก็กะทิไง กินคือกะทิ
ค่อยๆใส่น้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลปี๊บนะคะ จริงๆค่ะสามารถ
น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลทรายก็ได้แต่ว่าน้ำตาลทรายอ่ะมันจะเป็นแบบหวานโดดไปนิดนึงถ้าเราใส่น้ำตาลปี๊บรสชาติมันก็จะกลมกล่อมมากกว่าอันนี้นั่นเองก็เคี่ยวอ่ะค่อยๆอ่ะค่อยใส่ ค่อยๆลูกจับ ช้อนเดี๋ยวต้องชิมไม่หวานต้องเติม ไม่หวาน นักเรียนตอนนี้เราใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาเม็ดบัวลอยที่เราต้มสุกใส่ลงไปแล้วปรุงรสด้วยอะไรไปแล้วคะปรุงรส
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเราอยากได้อะไรจากพืชที่ช่วยทำให้มันหอมขึ้นมาอีก
ใบเตย
พืชชนิดไหนนี่รู้เลยใช่ไหมที่ทำให้มีกลิ่นหอมนะคะนี่เป็นใบเตยที่เราล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปได้เลยลูกเดี๋ยวเวลาเขาเดือด กลิ่นเขาก็จะมีกลิ่นใบเตย หอมขึ้นมาให้เราเดือดเห็นไหมปิดกระทะเดี๋ยวให้มันเดือด
บัวลอยของพวกหนูเสร็จแล้วค่ะ สีเหลืองทำจากฟักทอง สีส้มทำจากแครอทสีฟ้าทำจากอัญชัน
ดูได้ดิ